เฮ็ดหยังน่ะอ้าย เฮ็ดหยัง
เอา ซ่อมเกิบ เกิบเขาขาด โอ้ หักเนาะ ลักไทยเอา เกิบเขาขาด ซ่อมใส่เอา ว่าได้ไปซื้อ ผู้นี้เดี๋ยวมันกุ้มปี นี่แหละ ภูมิปัญญาไทบ้าน
แมว
ซ่อมใส่เอาตัว เหมียว มึงมาซ่อมเกิบนำบ่นี่เหมียว โอ้ ใช้ตะปูขัดเอา พี่น้องเอ้ย เงินบ่มีซื้อเกิบดอก เอาซะ